โอเคมึงฟังกูดีๆนะ
เออ
กูมองเห็นอนาคตได้
นี่นี่เรียกผมมาเรื่องนี้เหรอ
แต่กูต้องกระโดดน้ำก่อน
อะไร พูดพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
อ้าวมึงไม่เชื่อกูใช่ปะ
ไม่งง
โอเคมึงรอนี่นะแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
พ่อมึงจะโทรมาแล้วสั่งให้มึงซื้อซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
เฮียเลยวะพี่ เหรอครับ โอเคครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้ครับ
แต่ประเด็นมันคือว่าเดี๋ยวเก๋ก็จะมาแล้วก็บอกเลิกกู
ใช่เหรอพี่
เนี่ยเดี๋ยวนางก็จะมาแล้วเคาะประตู แล้วนางก็จะพูดว่าลืมใช่ปะกูก็แบบลืมอะไรไม่ได้ลืม วันนี้เรามีนัดไปดูคอนโดด้วยกันอ่ะ กูก็แบบงงๆแล้วเก๋ก็จะพูดว่าโบรชัวร์ที่ให้มาดูบ้างปะ กูบอกดูดูดูแต่แบบ
อ้าว ไอ้เก๋มาพอดีเลยเออเนี่ยเราจะไปพอดีเลย เฮ้ยลืมโทรศัพท์ ไม่ใช่
นี่ลืมใช่ปะ
เปล่า
วันนี้เรามีนัดกันอะโจ จำได้ปะ
เอ่อนัดอะไรเหรอ
วันนี้เรามีนัดไปดูคอนโดด้วยกันอะ แล้วเบอร์ชัวร์ที่ให้ไปอะดูบ้างปะ
ดูดูแล้วดูแล้วแต่แบบ
นี่คิดจริงจังกับเราปะเนี่ย
จริงจังดิ
แล้วทำไมไม่ใส่ใจเลยอะ
เฮ้ยเราใส่ใจ ทำไมเราไม่ใส่เราใส่ใจไว้แต่คนมันแค่ลืมป่ะ แล้วทำไมต้อง ทำไมต้องไปดูด้วยอ่ะคอนโดอ่ะ เธอก็ย้ายมาอยู่นี่ดิไม่เห็นต้องไปไหนเลย
ที่เนี่ยนะ
เออทำไมอ่ะ มันก็โอเคป่ะวะ
นี่คือไม่คิดจะย้ายไปที่ไหนเลยใช่ปะคือจะอยู่แต่ที่นี่เหรอ
น่าอยู่ออก
งั้นก็อยู่คนเดียวไปแล้วกันโจ
เฮียเจมส์โอ้ยเฮียเฮียมึงกูเลิกกับเก๋จริงด้วย
พี่ใช่เหรอ
กูมองเห็นอนาคตได้
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
เริ่มแรกเลยเนี่ยกูต้องโดดลงสระนี้ก่อน
คอยดูนะเดี๋ยวจะมีคนทำเงินตก
แล้วกูจะเห็นภาพตอนที่กูอยู่ใต้น้ำ
เดี๋ยวจะมีรถไอติมผ่าน
ไอ้
กูจะเห็นภาพอนาคตล่วงหน้าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
สาวเซ็กซี่จะผ่านริมสระ
มีตัวตนไหมเนี่ยพี่
มีแป๊บหนึ่ง
อือหือ
โจ ไปไปข้างนอกกัน
กูเจ้าผู้หญิงรู้มีอะไรบ้างปะ ไว้ใจได้ไหม
สวยดีเนาะ
ฉันมี จะมีเธอที่เคยเข้าใจ ฝนที่ล่วงโรยมา แล้วก็เป็นน้ำตาแห่งความเสียใจ ฉันให้สิ่งที่ฉันไม่เคยให้ใคร ตลอดมา แต่ฉันมาพบว่า
พีทผ่านปะ พีทนอนแล้วอย่างเงี้ย
ตัวของฉันยิ่งก้าวเข้าไป ยิ่งพบกับความสับสนข้างใน เมื่อฉันสละทุกสิ่งที่พอจะมีให้ใคร หัวใจที่แล้วกับว่ามันจะละลายไปกับกาลเวลา มีตัวฉันมีเธอมีทางที่ไกล ที่ฉันหวังว่าคงมี สักวันที่เธอได้เข้าใจ ว่าผู้ชายคน
เก๋ เก๋เราขอโทษเดี๋ยวแกแป๊บนึงเก๋เขาคุยกัน เชี่ยไม่ได้ผลว่ะ ให้ลองซื้อดอกไม้ไหม ไม่ work เก๋ชอบเพลงอะไรนะ Do it was all yellow เชี่ยนี่ก็ไม่ work เฮ้ย ทำไมไม่เห็นอะไรแล้ววะ ไปแบบเปียกๆอย่างนี้เลยเว้ย เก๋เราขอโทษเก๋เราขอโทษ
ไปทำบ้าอะไรมาเนี่ยโจ
กระโดดน้ำมา
ฮะ
เราสามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้หนึ่งชั่วโมงถ้าเรากระโดดลงน้ำ จริงๆตอนแรกมันสนุกมากเรากระโดดเพลินเลยกระโดดไปกระโดดมา
พูดอะไรวะ
จริงๆเดี๋ยวก่อนเก๋เราเราไม่รู้เหมือนกันเราตื่นมาอยู่ดีก็มองเห็นอนาคตได้อะ แต่ไปไปมาเราไม่เห็นเธอในภาพเหล่านั้นเลยอะ มองเห็นอนาคตได้ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงแล้วไงวะสำคัญตรงไหนอะ แล้วอีกสิบปีข้างหน้า อีกสิบปีข้างหน้า เรายังจะเห็นเธออยู่หรือเปล่า เรากลัวโอเค เรากลัวโอเคป่ะเรากลัว เรากลัวว่าเราจะทำทุกอย่างพังอะ กลัวว่าจะไม่สามารถทำสิ่งนี้พูดได้แล้วก็
เราก็กลัวโจ ถึงอยากให้อยู่ด้วยกันไง เปียกอะ ตัวเปียกไปเช็ดตัวก่อน
สวยดีเนาะ
เราเหรอ ที่สวยอะ
ตาเล่นเนาะ
ทำไมทำหน้าไม่เชื่องั้นนะ
ไม่ไงคนมัน
รางวัล
ข้าวเลี้ยงข้าว